เห็นกบอยู่บ่อยู่ทางนี้
สวัสดีค่ะ พบพ่อแม่จันทรอีกแล้วมื้อนี้เฮามาเบิง เศรษฐกิจพอเพียงของลุงเลิงค่ะ
ครับ
เพิ่นเลี้ยง
โอ้เลี้ยงหยังเนาะน่ะในอ่างมีหยังเนาะค่ะ
มีกบมีกบ
กบตัวงามงามมาเบิ่งกบ
เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นเจ้าของค่ะ
กบแล้วก็มีปลามี
เจ้าของกบ
เจ้าของลุงเลิงค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปลา
กบค่ะ
หลาย
โอ้เพิ่นเลี้ยงกบ
กุ้งฝอยกันนี้แต่ว่าหัวก็เริ่มกุ้งฝอย
เบิ่งลูกกบน่ะเป็นตาสะอ้อนสะอ่อน
อันนี้เลี้ยงได้จากมือแล้วค่ะ
ใส่มาโหลดใส่เอาอยู่สาน้ำสาเขานี่แหละ
โดดลงจมเลยพี่น้อง
พ่อใหญ่เลี้ยงได้จักมือแล้วน่ะ
ลุงเลิงอันเลี้ยงได้จักมื้อละจ้ะ
อันนี้ไปกระชี3 อาทิตย์4 อาทิตย์4 เดือนนี่แหละเอาเดือนนึงประมาณ
ค่ะ
เอาเดียนนึง
เดือน
เลี้ยงโดนปันไดค่ะ
นะ
ถึงจับขายจับกินได้
ก็ประมาณเดือนกว่าๆเดี๋ยวก็จับขายได้แล้ว
ค่ะ
เดือนครึ่ง
45 มื้อเนาะ
45 มือกะประมาณเดือนครึ่งเนาะค่ะ
45 มื้อ ครับหรือ
เดียนครึ่ง
เดือนครึ่ง
เต็มที่ก็2 เดือนเขาก็ขาย
ก็ขายได้แล้ว
ที่สองเดือนก็ได้
ได้
แม่นงามมาหลาย
หลายเนาะ
อันนี้ชุดที่สองนะอัน
คุณอาลีอยู่คุณป้านั่นคุณ
เขาปล่อยออกไป
หลายอยู่ค่ะพี่น้อง
จักร้อยเนี่ยจ้ะ
จักร้อย
อยู่นี่ประมาณ500กว่า
ประมาณ500กว่า
แต่อยู่คอกนี่พี่ก็มีเถอะ
ขายโลเท่าไหร่
พันหนึ่ง
โอ้มีสองคอก
ค่ะ
แม่น
ขายโลเท่าไหร่
ขายโลเท่าไหร่
ไปขาย
ค่ะ
ตามตลาดนัดบ้านเขาก็120 บาท
120
โลเนาะค่ะเนาะโลละ 120 ค่ะ
โลหนึ่งต่อ 1 กิโล
ย่างไปเบิ่ง
ค่ะ
120ใกล้สิพอขายแล้วค่ะ
แต่ถ้าตัวใหญ่สุดที่ลีเขาเจ้าก็ขายก็100โลละ100นี่แหละ
ค่ะ
คุณบอกกัน
เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อนั่นกันค่ะ
ไม่บ่อนี่
ย่างไปนี่นะย่างไปน้ำเล้านะ
เบิ่งบ่อที่สองค่ะ
มันขึ้นมันลงยาก
บ่อนี่ก็ คือแยกจากคอกนี่มาใส่นี่นะตอนมันน้อยๆอยู่เขามันต้องแยกค่ะว่าแยกมันสิกินกัน
มีวิธีการเลี้ยงมีเอาหยังให้มันกินแน่
หลาย
กับมีหัวอาหารเขานี่แหละ
ค่ะ
ถ้าลูกออดกับของไฮเกรดรุ่นน้อยๆเม็ดน้อยรุ่นแรกชุดแรกๆของลูกออดซะก่อน บัดนี้พอมันใหญ่ขึ้นมาซ้ำนี่เขาอาหารรุ่นกลาง
เอา หัวหางพวกนี้เนาะ
ค่ะ
อาหารปลาดุก
จ้ะ
เพิ่นแยกออกมา
ของรุ่นกลาง
เลี้ยงยากบ่ค่ะลุง
ก็บ่ยาก
บ่ยากเนาะ
ครับ
มันบ่เฮ็ดจังซี่มันก็สิเต้นออกมันบ่น่ะ
เบิ่งบ่อที่สอง
คือเขาป้องกันนกพวกนกพวกหยังสิมากิน
บ่อน นก
อ๋อ
กิน เฮ็ดจังได๋ก็เต้นออกบ่ได้เลยเนาะ
คือ แม่น
มันเป็นตะไคร่ค่ะพี่น้อง
เขาคุมไว้คือกาด
กันนก
ให้มันกันแดดน้ำแน่
กันนกกันแดด
อัน ซุม
แม่น
อันนี้เลี้ยงลูนบ่คือตัวน้อย
อ๋อ
ก็มาชุดเดียวกันแต่ว่าคัดตัวใหญ่ออกไปใส่คอกนั่น
โอ
อื้
คัดออกเอาซุมน้อยไว้นี่เพิ่
ม
แม่น
นว่ามันกินกัน
ได้ท่านพอได้กิน
มีการคัดเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนาะค่ะเนาะ
ถ้าเขาบ่แยกมันสิกินกัน
เอ้าคือบ่ลงมา
ค่ะนี่เป็นบ่อ
มันก็ตาม
เจ้าของ
กบค่ะ
วิธีของมันคือว่าเลย
อืม
มันก็กินกันแน่วิธีกัดกันแน่
หาเบิ่งจากหาเบิ่งว่ามันอัน
แม่น
แม่นหาเบิ่งเพราะว่ามันอันจ้า
ไล่เมล็ดบ่ตัวใหญ่กินตัวน้อย
บักซีดาก็มันบ่ทันได้ใหญ่นอน
เลี้ยงคือกัน
อ๋อ มีปลูกบักซีดาพร้อม
เบิดก่อนเด้เดี๋ยวมันตัวใหญ่โพด
เปิดไว้แต่ปิดไปแล้วบ่
นะคะบักซีดา
เออ
เออ
เป็นตะแซ่บแท้ตะหวานเนาะ
โอ้ยวางหันมาพอดีวางหัน
มันไล่เมล็ดวะ
โอ้ดกเนาะค่ะ
ชุดแล้ว
ขันมาบางคัน
สนใจติดต่อ
โลกอยู่
น่ะพอได้กินอยู่
ได้เด้อค่ะ เจ้าของสวนน่ะผู้งามๆให้เอาเราเลยนะ
ค่ะ
ไปขายของบ้านน้องแพงพุ่นละนี่ก็ได้
ค่ะ
ทุกวันเสาร์
เจ้าของสวนแม่
ดกดกค่ะ
วันเสาร์เตี้ย
ครับ
อัน
ไปขายกุ้ง
หมอกบมันจะเป็นลูกค้า
หมอกบลูกค่ะ
ลูกค้าน่ะหมอกบเราประจำ
เดี๋ยวนี้ไปสอนเมื่อนี้ก็สอนเอื่น
มันได้ใหญ่บ่เนี่ยเธอ
ติดรถคันมันใหญ่น่ะพุ่นน่ะน้อยนะ
ค่ะนอกจากกบแล้วก็มีปลาค่ะ
ปลาแล้วก็กุ้งฝอยกำลังทดลองอยู่
ค่ะ
ไปทางนั้น
โอ้นี่เลี้ยงปลาวะค่ะ
ไปด้านนั้นด้านนั้น
อันนี้บ่อปลาเนาะ
จากมือ
ด้านนั้นช่องกับพุ่นรถ
จากมือแล้วจากมือน่ะปล่อยเท่า
อันนี้สิอยู่ประมาณ2-3 เดือนแล้ว3 เดือนแล้ว
ปลาดุกมาบอก
แม่น
จะว่าจากมือเขาปล่อยน้ำเท่านึง
กับอาทิตย์หนึงก็ได้หรือ3 มื้อ แต่ว่าน้ำมันกว้างอยู่เฮาอาทิตย์หนึงเฮาค่อยปล่อยเท่านึง
ปลาดุกเนี่ย
แม่น เด็ดปล่อย
ค่ะพี่น้อง
ก็หลายดอกนี่อยู่ประมาณ100กว่าตัว
100กว่าตัว
อันนี้ยังว่างหมดเนี่ย
อันนี้ว่างอยู่บ่อนนี่ว่าเดี๋ยวกุ้งมันเป็นแต่บ่อนี่ลง
โอ้เสียกุ้ง
กุ้งฝอย
ลงกุ้งกุ้งฝอย เดี๋ยวเราไปเบิ่งกุ้งกันค่ะพี่น้อง กำลังทดลองเลี้ยงกุ้งค่ะ
เลี้ยงกุ้ง ทดลองกุ้งฝอย
เลี้ยงทุกอย่างตัวเนี่ย
ทดลองเบิ่งเพิ่นเจ้าซองอยู่พุ่นไป
เผื่อเขาเห็นมันอยู่น้ำมันกำแพงของ
เบิ่งกุ้งค่ะเบิ่งกุ้ง
ลอยอยู่น้ำกำแพง
ของกิมจูเนี่ย
ตัวใหญ่แล้วตัวนี้แม่กุ้งนะ
ชุดว่าชุดแรกมันเบิดว่าง
ทดลองเลี้ยงกุ้งค่ะ กุ้งฝอยอะค่ะ
ช่วงห่อข้าวสาก
ปลากุ้งนั่นแล้ว
นั่น
มันอยู่น้ำกำแพงเลย
เออให้มันเกาะอยู่น้ำมัน
ไข่ก็เต็มที่นึง
แม่น
กำลังไข่กุ้งเนาะ
กำลังมัน
กำลังมัน ได้กินหัวอาหารนั่นก็บ่กุ้งก็ได้
กะเฮากะหัว
ค่ะไปเบิ่งกบเบิ่งปลาเบิ่งกุ้งแล้วก็มาเบิ่งไก่ค่ะ
ไก่
ไก่กับไก่ปี
ไก่เพื่อนบ้านเขาเนี่ยละก็ว่า
ไก่พื้นบ้าน
เขาละไก่กล้วยอันไอ้น้องมันเอามาเอา
ค่ะก็ฝากไว้ซ้ำนี่ถ้าผู้ใดสนใจวิธีการเลี้ยงกบเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาวิธีการต่างๆ หรือ สนใจ จะรับซื้อก็สามารถติดต่อที่ลุงเลิงค่ะ ลุงเลิง
ครับ
ลุงเลิงอยู่บ้าน
อยู่บ้านข้าวสารหมู่10ครับ
ค่ะ
ถ้าสนใจก็ทักมาในไลน์ในเฟซก็ได้
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ก็056 065
065
50
506 1569
ค่ะ ย้ำอีกทีค่ะ ย้ำอีกทีค่ะ เบอร์โทรค่ะ
065 506 1569
ค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจสร้างวิดีโอต่อไปของแม่จันทรค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย